สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเช่นกันนะคะวันนี้พบกับเราทั้งสองคนนะคะในรายการนานาพยากรณ์อีกครั้งนะคะทางสถานีโทรทัศน์
ฮะ
gold tv นะคะแล้วก็ วันนี้อาจารย์มีเรื่องอะไรจะมาพูดกับท่านผู้ชมทางบ้านคะ
มีฮะ
ค่ะ
gold TV นี่มันเป็นไงฮะ gold TV
Gold TV ก็ทีวีทองคำค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดรายการใหม่เปิดรายการใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเปิดรับชมได้โดยใช้
ค่ะ ไฟตรงค่ะ ค่ะ
จาน
จานดาวเทียมนะคะ
ดาวเทียม
ค่ะใช้ของไทยคม C-band
ถ้าเราใช้จานดาวจริงๆเลยได้ไหมไม่เอาดาวเทียมอะเล่นดาวจริงๆเลยคุณยืมดาวจันทร์มาก่อนยิงส่งอะไรเงี้ยได้ไหม
ดาวจันทร์เดี๋ยวต้องไปยืมดาวอังคารมาด้วยอาจารย์
เพราะฉะนั้นที่เรารับชมได้นะครับคือจานสัญญาณดาวเทียมไทยคอม2หรือ5นะครับระบบ
ค่ะระบบ C band ค่ะ
C band นะครับ ถ้าไม่แบนก็ไม่ใช่ฮะเพราะมันต้องโค้งๆนะครับเพราะฉะนั้นการรับสัญญาณนะครับก็จะรับได้อีกอย่างหนึ่งก็คือทางเคเบิลทีวี
เคเบิลทีวีนะคะรับได้ทุก
นะครับท่านที่รับชมทางเคเบิลทีวีอยู่แล้วไม่มีแต่ได้ข่าวมาเล่นไปชมรายการมาว่าอาจารย์ยักษ์มาเปิด
ค่ะ มาแล้วอยู่สถานี gold tv นะคะบอกที่เคเบิลทีวีท้องถิ่นด้วยว่าให้จูนสัญญาณให้ด้วยนะคะแล้วก็เรายังมีอีกในระบบอินเทอร์เน็ตนะคะก็เข้าไปดูได้ใน
รายการมาที่นี่อยู่นะครับ นะครับ
เว็บไซต์ของ goldtv24.com แล้วก็ masteryak.net เช่นกันค่ะ
ครับผมเพราะนั้นรายการของเราจะออกทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 14.00 น.ถึง
15 นาฬิกาค่ะหรือบ่าย
ครับ
2 โมงถึง 3 โมงนั่นเองและ
แล้วก็เวลา 19.00 ถึง
ค่ะ 2 ทุ่มค่ะและ
ไม่ใช่ 20หรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็ 20.00 นะครับ
เหมือนกันค่ะอาจารย์ทุ่มถึง 2 ทุ่มพูดภาษาชาวบ้าน
นะครับ ครับแล้วก็ไปตอนดาวกลางคืนวันพฤหัสเวลา 24.00 น.
ค่ะ
นะครับเราจะมีรีตันเทปขึ้นมานะครับให้กับผู้ที่นอนดึกได้ชมกัน
รีรันเทปค่ะ ทำงานกลางคืนดูแลกันค่ะ
นะครับชมหลากหลาย รายการของความรู้เราจะนำศาสตร์แห่งพยากรณ์หลายๆศาสตร์
ต่างๆหลายๆศาสตร์เข้ามาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะคะ
นะครับผม ให้ท่านผู้ชมได้มีการได้ วิจารณาว่าแต่ละศาสตร์เป็นอย่างไรนะครับเพราะศาสตร์ที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่อง
ว่า ฮวงจุ้ย
ต่อไปจะพูดฮวงซุย
นะคะ ฮวงจุ้ยเราก็มี SMS ตอบรับมามากมายว่าอยากให้อาจารย์นนท์เข้ามาร่วมรายการอีกนะคะมีเรื่องที่อยากถามหลายเรื่องด้วยกันนะคะถ้ามีโอกาสเราก็จะเชิญท่านอาจารย์เข้ามาพูดคุยในรายการของเราเช่นเคย
ครับ นะครับ ที่ใครพลาดชมเทปที่แล้ว
ค่ะ
ก็กลับไปดูได้ที่ matyak.net ก็ได้นะครับหรือว่า gotv24.net
masteryak.net นะคะ ค่ะ ค่ะ
.com
.com
นะครับก็ไปดูที่ว่าที่ผ่านมาแล้วนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับจะเห็นว่าเราได้พูดถึงเรื่องความเป็นมาของศาสตร์ฮวงจุ้ย
ที่มาที่ไปยังไงฮวงหมายถึงอะไรจุ้ยไม่ได้หมายถึงอะไรชงกะฮะจื้ออะไรเงี้ยปีชวดเนี่ยอาจารย์จำได้อย่างหนึ่งจื้อ
นะครับผม อ๋อ ใช่ผมจำได้เดียวฮะเพราะพวกเดียวกันนะฮะ
ฮะ
เพราะน่าจะเห็นนะ
แล้วก็จำได้ว่าถ้าชงกันนี่เจ็ดเหลี่ยมเนี่ยให้คนปีกุลเนี่ยมอบให้นี่
ครับ แล้วปีกุลผมด้วยฮะ
อาจารย์เกิดปีกุลใช่ไหมคะใครอยากได้เหรียญยันนาคเกี้ยวเนี่ยก็มาให้อาจารย์มอบให้เหรียญนั้นก็จะได้ขลัง
ปีกุล ครับแต่ต้องซื้อมานะจ๊ะ มอบให้อย่างเดียวโอ้โหมากับแฟน
บูชาราคาเลยละ300 บาทนะคะ
300 ที่ไหนฮะ
ที่ร้านสุริยันจันทราชั้น2ซีคอนสแควร์แล้วก็วัดทุ่งเหียงนะคะ
วัดทุ่งเหียงอยู่ที่ไหนล่ะ
พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ
อ๋อไปยากไหม
ไม่ยากค่ะขับรถไปก็ถึงค่ะ
ฮะผมไปเรือฮะแล้วก็ไปขึ้นรถต่อ
ค่ะ นะคะหรือติดต่อได้ที่ 027477148 นะคะ
นะครับก็คือร้านสุริยันจันทรา
ค่ะ ค่ะหรือ
ซีคอนสแควร์ชั้น 2หาง่ายๆนะครับขั้นแรกคือถามรปภ.ก่อนพี่ไปส่งหน่อยสิสุริยันจันทรานะครับเขาก็จะพาคุณวน3
ค่ะ ค่ะรปภ.
รอบแล้ว
ไม่รปภ.ที่นี่น่ารักรู้พื้นที่ทุกคนเพราะดิฉันคัดสรรมาเอง
ครับผมที่นั่นไม่ใช่มีแค่
ค่ะ
อะไรนะไม่แค่เจ็ดเหลี่ยม3 รู
มีทุกอย่างค่ะ
ยังมีอะไรขุนแผน
ขุนแผนแสนนางร้อมค่ะมีนางร้อมเป็นแสนคือใส่แล้วมีเสน่ห์ค่ะ
แสนสถาน ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีก
คุณต้องตื่นตาต้องใจกับเพศตรงข้ามแล้วก็มี
มีอะไรอีก
กุมาร
ไม่ใช่คู่สร้างคู่สม
คู่สร้างคู่สม
คู่สร้างคู่สมนี่200 บาท
200ค่ะ
แล้วก็มีกุมาร
กุมารค่ะ
นี่บุญทอง
กุมารบุญทองค่ะ
นะครับน่ารักอายุไม่เยอะ
ค่ะนี่ก็
นะครับข้างในฝังในนาเขาเรียกว่าเกตอะไรเขาเรียกดินมวลสารที่ผ่านการปลุกเสกมา39
มวลสารค่ะ
ปี
39 ปีแล้วเข้าพิธีต่างๆหลายวาระโดยหลวงปู่บุญ
39 ปีพอกับอายุผมเลยนะ เมื่อ 39 ปีที่ผ่านมา
อายุ
ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปลุกเสกยาวนานมากเลยนะครับแล้ว
ค่ะ
1,200 ครับมีตะกรุดอยู่ข้างใต้
1,200 นะคะค่าบูชา 1,200มีตะกรุดด้วยแล้วก็ ขุนแผนแสนนางล้อมเนี่ยถ้ามีตะกรุดเนี่ย200ใช่ไหมคะถ้าไม่มีตะกรุดนี่ก็100 บาทนะคะรายได้ทุกบาททุกสตางค์เราก็
ครับ
หลวงปู่บุญก็ได้นำไปเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ท่านเลี้ยงอยู่400 กว่าชีวิตที่วัดทุ่งเหียงนะคะ
แล้วก็สร้างนี่ด้วยถาวรวัตถุด้วยตอนนี้โบสถ์ก็ยังไม่แล้วเลย
ถาวรบูรณะด้วย โบสถ์ก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ
นะครับโบสถ์ยังไง แล้วก็ยังมีนี่อีกนี่เสือทองขนองฤทธิ์
แล้วก็ต้องบูรณะอีก เสือทอง
เพราะปีนี้ปีขาน
เราใช้เสือเนาะ
ปีขานก็เลยมีเสือนะครับเป็นของหลวงปู่บุญเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเสือทองขนองฤทธิ์นี่ก็บูชาตัวละ
ตัวละ200 บาทสำหรับปีขาน
200นะครับฝักมวลสารตะกรุดนะครับ
นะคะ
บอกอยู่แล้วว่าหลวงปู่บุญเนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์ซึ่งผมได้ไปสัมผัสแล้วท่านเป็นแบบมีเมตตา
ท่านมี
นะครับ
เมตตาจิตแล้วเวลาปลุกเสกเนี่ยท่านอธิษฐานจิตเนี่ยโอ้ทรงขลังพลังมากอาจารย์
อันนี้พูดไปก็เท่านั้นต้องไปสัมผัสด้วยตัวท่านเอง
ที่สุด เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะนำผู้ชมทางบ้านที่ได้ใช้วัตถุมงคลต่างๆแล้วเกิดปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์มาเล่าให้ฟังในรายการนะคะ
วัดทุ่งเหียงเลย ปาฏิหาริย์ก็เห็นเลยเนี่ยคือครูบาท่านทำพิธีปลุกเสก
นั่นปลุกเสก
ที่เจ็ดเกี้ยวอ่ะไม่พ่นไฟพ่นไฟนะ
ยันหน้าเกี้ยวฟันลุกออกมาเลยนะนั่นคือกสิณไฟฟันลุกออกมาจากยันหน้าเกี้ยวนะคะ
ฟันลุกออกมา
ค่ะ
แสดงว่าไฟไม่ได้อยู่ในนั้นลุกออกมาเลย
ไฟลุกออกมาเลยค่ะลุกออกมาเห็นในภาพได้ค่ะ
ครับที่เห็นนั่นไม่ใช่ภาพติดต่อนะครับเป็นภาพจริงๆเพราะว่าครูบาท่านฝึกกสิณมา3
ค่ะ
ปี
ค่ะ
กสิณไฟนะครับแล้วก็มีอาจารย์อนันต์ด้วยก็กสิณไฟ
ค่ะ
แล้วหลวงปู่บุญท่านก็ปลุกเสกด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นท่านจึงเอาผู้ที่มีกสิณไฟเนี่ยมาปลุกเสกจนกว่าไอ้เจ็ดเหลี่ยมสามรูเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของเปลวเพลิงไฟที่ถ่ายออกมาเลย
ค่ะ ค่ะ กว่าจะปลุกเสกแล้วครบได้หรือสมบูรณ์มาเป็นยันนาคเกี้ยวได้เนี่ยต้อง แก้ไขหลายวาระเหมือนกันอาจารย์นะ
นะครับ เพราะเราถึงบอกว่าเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ที่ลำปางเจ้าของปั๊ม
อยู่แพร่อาจารย์
แพร่
แพร่ค่ะเป็นเจ้าของปั๊มธุรกิจ
ปั๊ม
ปั๊
น้ำมัน
มน้ำมันค่ะ
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
ค่ะอยู่ตรงข้ามวัดไซย้อยด้วย
นั่นครับพอไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่า
ค่ะ
ตอนที่เราไปกันคราวนั้นนะครับปรากฏว่าธุรกิจเนี่ยซบเซาเกี่ยวกับน้ำมัน
ค่ะ ค่ะคนรถไม่เข้าแล้วก็มีธุรกิจร้านอาหารและอาหารก็ไม่มีคนเข้า
คนไม่ค่อยเข้าเลยจะเจ๊งอาหารก็ไม่ค่อย work หลังสุดนี่เราไปกันนะครับไปทำพิธีไปไอ้นั่นปรากฏว่าเขาได้เข้ามาคุยว่าหลังจากที่มาดูลักษณะฮวงจุ้ยอาจารย์นนท์ไปดูให้
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้
นะ และนอกอาจารย์นนท์ไปดูฮวงจุ้ยให้นอกนั้นอาจารย์ต่างๆไปกินข้าวอย่างเดียวกินฟรี
ว่า ไม่ก็คือว่าได้
ครับ เขาใจดีอ่ะเลี้ยงพวกเราหมดเลย
ไปปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยค่ะพลังลมให้เข้ามาแล้วก็ได้วัตถุมงคลของครูบาชัยมงคลเนี่ยไปบูชานะคะและกุมารต่างๆทำให้ธุรกิจการค้าขายดีขึ้นจนทุกวันนี้ไม่มีเวลาคุยกับเราเลย
ครับ ใช่
นะคะ
เล่นตัวไม่คุยกับเราเนี่ยเล่นตัว
ไม่ค่ะคือบอกว่าพอโทรศัพท์บอกอาจารย์เดี๋ยวก่อนนะคะลูกค้ามาแล้วลูกค้าเยอะจริงๆค่ะ
เพราะว่าเราเข้าไปนั่งนะครับผมไปนั่งดูตอนที่เขาเอาข้าวมาเลี้ยงผมไปกันนั่งกันสองคนหรือสามสองคน
ค่ะ สองคน
หรือใครคนไม่รู้มีใครคนว่าจำไม่ได้แล้วไปไม่รู้กี่คนปรากฏว่าทำกับข้าวมาให้เต็มเลยนะครับผมก็สังเกตดูว่าระหว่างที่นั่งอยู่คนมาเติมน้ำมันตลอด
ประมาณนั้นนะคะอาจารย์ ค่ะ
แล้วก็ร้านค้านี่มีคนเข้ามาเขาปรับสถานที่ฮวงจุ้ยอะไรใหม่หมดเลย
ค่ะ ปรับสถานที่ร้านค้าปรับ
นะครับตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนฮวงจุ้ยคือเอาน้ำพุไปตั้งอยู่ตรงด้านหน้า
ค่ะก็คือได้รับความเมตตาจากครูบาชยมงคลเข้าไปดู
ซึ่งครูบาชัยมงคลก็แนะด้วย นะ และอาจารย์นนท์ด้วยแต่ตอบเหมือนกันทั้งที่ครูบาเนี่ยไม่ได้ดูฮวงจุ้ยเป็นแต่ใช้
ฮวงจุ้ย ค่ะ
วิธีแบบว่าเรียกว่าใช้ความรู้สึกหรือที่ท่านเห็นเนี่ยท่านบอกว่าให้ติด
ท่านมีค่ะ
น้ำข้างหน้าผมบอกตรงก็เหมือนกับอาจารย์นนท์เป็นคนชี้แนะเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ก็บอกว่าอ่างน้ำมันเล็กผมบอกก็ทำใหม่คือซ่อมใหม่ปรับใหม่เลยนะครับเป็นไอ้น้ำพุแต่ทีนี้น้ำพุไม่ค่อยมีใช้ไอ้นี่ก็ได้มั้งมีน้ำพุพ่นแล้วลูกหินทีนี้มาเลยอีกปั๊มหนึ่งปั๊มแก๊ส
ค่ะ
LPG เลยจากตรงประตูทางเข้าร้านนาปรากฏว่าฮวงจุ้ยเดะเลย
ค่ะ
ผมก็ไปเติมแก๊สผมปรากฏว่าทางเข้าเขาขึ้นเขามีน้ำพุอยู่หน้าปั๊มเลย
อ๋อ มีน้ำพุหน้าปั๊ม
ผมก็ถามเฒ่าแก่ว่าที่นี่เขาจัดฮวงจุ้ยเขาบอกเฒ่าแก่แกสนใจเรื่องฮวงจุ้ยแกเลยจัดเข้ามาเลยแก๊สนั้นเลยมีคนเติมเยอะเลยทำไมเยอะฮะมีแก๊สมีปั๊มเดียว
จอฮวงจุ้ย มีปั๊มเดียว
ใครไปก็ต้องเข้าปั๊มนั้นนะเพราะผมเองก็เจอปั๊มนี้ถ้าหลุดก็ยาวถึงพิษโลกแล้วนะครับวันนั้นก็ถือว่าถูกโฉลกแล้วถูกโฉลก
โอ้ เราก็ รวมๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยไม่ว่าจะเป็นบารมีของครูบาชัยมงคลหรือวัตถุมงคลต่างๆก็ทำให้ร้านนี้กิจการดีขึ้นแล้วก็อนุโมทนาด้วยนะคะ
นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 27 เมษายน
ค่ะ ค่ะ
พุทธศักราช 2553 วันนี้ตรงกับขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 ว่าแล้วก็เอาดาวให้ดูเพื่อความคล่องตัว
ดูดาวจรวันนี้นะคะ
นะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งของดวงดาวที่เอามาให้ดูแต่ละประจำสัปดาห์นั้นดาวจะมีการเคลื่อนยกย้ายกันจะเห็นว่าที่ย้ายที่เห็นมากที่สุดก็คือตอนนี้อาทิตย์กับพุธเนี่ยขึ้นมาสนิทขึ้นมาใกล้มากแล้วนะครับขึ้นมาเพราะฉะนั้นช่วงระยะนี้ก็คือเกี่ยวเรื่องลมฟ้าลมฝนอากาศจะสลัวจะมีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดาวจันทร์ตอนนี้เข้ามาเจอกับเสาร์แล้ว
จันทร์ราศีกัน
ถ้าทางโหราศาสตร์ของยูเรเนียนเขาเรียกว่าจันทร์เข้าสู่วงเสาร์ หรือเสาเข้าสู่วงจันทร์อะไรเขาเนี่ย
เข้าสู่รัศมี รัศมีของเสาจันทร์
แสดงว่าถ้าคุณเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับแต่นี่เราก็จะดูจะเห็นว่าดวงจันทร์เนี่ยกำลังจะเพ็ญแล้วนะครับเพราะขึ้น14ค่ำ พอจันทร์ขึ้นปุ๊บจะเห็นพี่สาวโผล่ขึ้นมาด้วย
อืม
พี่สาวจะอยู่ใกล้ๆดวงจันทร์ให้มองเห็นเป็นจุดเล็กๆสีออก
อ่า
ม่วงๆหรือสีตลัวๆจะอยู่ใกล้
อยู่ไกลๆนิดนึงก็คือดาวเสาร์นั่นเองสังเกตพระจันทร์ใช่ไหมอาจารย์แล้วก็มีดาวเล็กๆนั่นคือดาวเสาร์ค่ะ
นะครับ ถูกต้องแล้วก็